แปรงแห้งคืออะไร แล้วแปรงแห้งอันตรายไหมทำไมเราต้องทำวันนี้ไปฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำฟันเกี่ยวกับฟันมาให้เราฟังกันนะครับเพราะความรู้ดีๆเนี่ยไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันถ้าพวกเราสามารถเอาความรู้ดีๆไปดูแลตัวเองได้ก็ทำให้ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฟังหรือคุณแชร์ก็ตามทีได้ความรู้ดูแลตัวเองได้การทำฟันก็จะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวและไม่ต้องเสียตังค์มากมายอีกต่อไปถ้าเราดูแลตัวเองเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการแปรงฟันง่ายๆนี่แหละแล้วก็เป็นประเด็นที่ฮอตฮิตในโลกอินเทอร์เน็ตมาสักพักหนึ่งแล้วพี่หมอก็เลยรวบรวมประเด็นหัวข้อเหล่านี้มาเป็นคลิปให้ฟังคลิปวันนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการแปรงแห้งครับแปรงแห้งคืออะไรหลายคนก็สงสัย แล้วแปรงแห้งแปรงทำไม แล้วแปรงแห้งอันตรายไหม เป็นคำถามที่หลายคนเนี่ย ก็ยังงงๆอยู่แล้วควรแปรงเมื่อไหร่เด็กแปรงได้ไหมผู้ใหญ่แปรงดีหรือเปล่าพี่หมอก็จะรวบรวมความรู้เหล่านี้มาให้พวกเราฟังย่อยเป็นความรู้ง่ายๆนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่1เลยนะครับคือแปรงแห้งเนี่ยคืออะไรนะครับคอนเซปต์ของแปรงแห้งเนี่ยง่ายๆคือ spit don't rinse ก็คือ spit ก็คือถ่มถุยนะครับ don't rinse ก็คือไม่บ้วนนะครับคอนเซปต์ของฝรั่งเนี่ยง่ายๆแค่นี้นะครับแล้วก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็มีงาน research ว่าการแปรงฟันเนี่ยปกติเราแปรงฟันยังไงมันแปรงแห้งต่างแปรงธรรมดายังไงเรามาเข้าใจนี้ก่อนนะครับคอนเซปต์เขาคือถ่มแต่ไม่บ้วนไม่ spit not rinse นะครับ คอนเซปต์มันก็คือแปรงปกติเนี่ยเราเอาแปรงสีฟันนะเราแปรงสีฟันมานะครับ ป้ายยาสีฟันจุ่มน้ำแล้วก็แปรง แล้วฟองก็เต็มปากแล้วก็บ้วนแล้วก็ เอากลั้วน้ำแล้วก็ล้างออกทีนี้เนี่ยมันมีคอนเซปต์ของการที่ฟลูออไรด์เนี่ยยาสีฟันส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ายาสีฟันต้องมีฟลูออไรด์ฟลูออไรด์จะทำหน้าที่ทำให้ฟันเราไม่ผุเรารู้ทุกอย่างแหละแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาที่เราแปรงฟันไปเสร็จปุ๊บ สักพักเราบ้วนเลยคือไม่ใช่สักพักกับแปรงเสร็จเราก็กลั้วน้ำออกสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความเข้มข้นของฟลูออไรด์ มันอยู่ในช่องปากเนี่ยไม่นานพอและไม่มากพอที่จะทำให้ ตัวฟลูออไรด์เนี่ยออกฤทธิ์ได้ทีนี้ในปี 2015 นะครับก็คือมีการประชุมขององค์การ พูดง่ายๆก็เหมือนกับ องค์การที่อาหารและยานะครับหรือว่า FDI ของต่างประเทศเนี่ยก็ได้ recommend ว่าการแปรงแห้งเนี่ยคืออะไรแปรงแห้งก็คือการที่เราแปรง โดยที่เราไม่บ้วน ทิ้งคือ spit แต่ไม่บ้วนทิ้งก็คือแค่ถุยถ่มถุยคือเอาแค่ฟองออกแล้วก็แค่นั้นเลยนะครับนั่นคือความแตกต่างระหว่างแปรงธรรมดาที่เราใช้น้ำมีส่วนองค์ประกอบกับแปรงแห้งเนี่ยก็คือเราป้ายยาสีฟันปุ๊บแปรงเสร็จ แปรงเสร็จเรียบร้อย แปรงเสร็จก็คือล้างแปรง แล้วเราก็ถมพวกฟองออกเฉยๆนะครับ แล้วแค่นั้นเลยเพื่อให้ตัวฟลูออไรด์หรือความเข้มข้นเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่นานพอมันอยู่เข้มข้นมากพอเพราะทุกครั้งที่เรากลั้วน้ำเนี่ยความเข้มข้นก็ลดลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในปี 2015 นะครับก็เขาก็ recommend ว่า ให้เปลี่ยนจากการแปรงที่มีน้ำแล้วบ้วนทิ้งเปลี่ยนเป็นการแปรงแห้งนะครับภาษาไทยเรียกแปรงแห้งภาษาอังกฤษเรียก split don't rinse นะครับก็คือแค่ถม พวกฟองออกไปแค่นั้นเองทีนี้เราก็รู้จักแล้วว่าแปรงแห้งเนี่ยคือการแปรงโดยที่ไม่มีการกลั้วน้ำหลังการแปรงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าใจรายละเอียดการแปรงแห้งว่าเป็นอย่างไรทีนี้ในการแปรงแห้งเนี่ย มันจะแตกต่างจากการแปรงปกติก็คือเวลาเราแปรงปกติเนี่ยเราแปรงเสร็จปุ๊บ เราก็บ้วนน้ำพอบ้วนน้ำเนี่ยความเข้มข้นของฟลูออไรด์ลดลงนะครับแล้วเรากินอะไรเลยทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการที่ฟันมันจะผุได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากกรด แล้วฟลูออไรด์เนี่ยก็จะไปช่วยตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราแปรงแห้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือความเข้มข้นของยาสีฟันนะครับ แปรงได้นานพอคือแปรงมากกว่า2นาทีความเข้มข้นก็ของยาสีฟันก็จะอยู่ในช่องปากหลังจากนั้นที่เราแปรงเสร็จเนี่ย เราก็ไม่มีการบ้วนน้ำทิ้งทำให้ความเข้มข้นตรงนั้นน่ะมันยังคงอยู่ในช่องปากเราทำให้ความเข้มข้นของฟลูออไรด์เนี่ยยังคงเหลืออยู่จาก การแปรงเนี่ย ค่อนข้างสูงทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าอ้าวแล้วฉันแปรงฟันปกติกับแปรงแห้งเนี่ยฉันแปรงฟันปกติมันก็สะอาดดีอยู่แล้วแล้วฉันจะแปรงแห้งไปทำไมต้องบอกแบบนี้คือถ้าเราแปรงฟันปกติเราบีบยาสีฟันแปรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปรงคน2นาที4นาทีแปรงเสร็จปุ๊บแล้วก็บ้วนทิ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ความสะอาดไง แต่เราได้ ประโยชน์จากฟลูออไรด์เนี่ยน้อยมากเพราะอะไรเพราะนึกภาพว่ายาสีฟันมีฟลูออไรด์อยู่ในปากเรา4นาที ฉันยังฟลูออไรด์ก็อยู่ในปากเราฉันยังไม่ได้ทำงานเลยแล้วเราก็รีบบ้วนออกไม่ใช่บ้วนอย่างเดียวนะกลั้วออกด้วยล้างออกให้หมดเลยเพราะมันมีฟองใช่ไหม ล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บฟลูออไรด์ก็เจือจางไปจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเขาว่ามีงานวิจัยบอกว่านะครับทุกครั้งที่เรากลั้วปากออก1ครั้งฟลูออไรด์ลดไปแบบเกินครึ่งกลั้วไปสัก 3-4 ครั้งเนี่ยแทบจะไม่เหลือฟลูออไรด์ในช่องปากเลยหมายความว่าการแปรงปกติ4นาทีแล้วกลั้วน้ำออกเนี่ยแปลว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณแทบจะไม่มีฟลูออไรด์เหลือ ที่จะก่อประโยชน์อะไรในช่องปากเราเลยเราได้ความสะอาดอย่างเดียวหลายคนฟันผุง่ายก็จะทำให้ฟันผุมากขึ้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าฟันผุเนี่ยมันเกิดจากกรดเมื่อกรดมา เจอแคลเซียมในฟันเนี่ยมันผุได้แต่ถ้ากรดมาเจอฟลูออไรด์ฟลูออไรด์จะช่วยทำให้ตรงเนี้ย เคลือบฟันของเราแข็งขึ้นฟันเราจะผุยากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจากการแปรงแห้งเนี่ยหนึ่งคือมันสะอาดอยู่แล้วนะครับเราแปรงฟันดีเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วแต่ที่เราต้องการจากการแปรงแห้งที่มันมากกว่าแปรงฟันปกติก็คือ ประโยชน์ของฟลูออไรด์ที่จะมาช่วย ทีนี้จะทำยังไงก็คือว่า เราแปรงให้ทิ้งไว้ให้ฟลูออไรด์เนี่ยมันอยู่ในปากเรา4 นาทีตอนแปรงแล้วเราก็แค่กลั้วคือไม่ใช่กลั้วแค่เราถุยทิ้งปุ๊บ ฟองออก แล้วเราก็คงความเข้มข้นของฟลูออไรด์ตรงนั้นทิ้งไว้ นะครับ จะทำให้ฟันเราเนี่ยผุยากขึ้น ทีนี้เราพอรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเราควรแปรงแห้ง เรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าควรแปรงวิธีการแปรงแห้งเนี่ยเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเลือกยาสีฟัน ยาสีฟันที่เราควรเลือกนะครับ ก็คือยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ที่ทำให้เรา มีฟลูออไรด์ในช่องปากมีความเข้มข้นสูงๆนะถ้าบอกอยากแปรงแห้งแปรงเสร็จปุ๊บอ้าวยาสีฟันไม่มีฟลูออไรด์อ้าวผิด concept เพราะเราต้องการคงฟลูออไรด์ไว้ในปากอันที่หนึ่งก็คือเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เมื่อเราเลือกยาสีฟันเสร็จแล้วต้องมีฟลูออไรด์ ขั้นที่2ก็คือการบีบยาสีฟัน ละเอียดมากเลยพี่หมอ แต่การบีบยาสีฟันอันนี้นะครับ รายละเอียดก็คือว่า หลายคนบีบเสร็จทำไงครับ ก็จุ่มน้ำมาแปรงใช่ไหมครับ แต่ นะครับ แต่แปรงแห้งเนี่ยคือบีบเสร็จปุ๊บแปรงเลย ให้ในช่องปากเราเนี่ยมีน้ำเล็กน้อยนะครับ เพราะมีงานวิจัยว่าถ้าเราเอายาสีฟัน ไปโดนน้ำเนี่ยเอาไม่ใช่ตัวยาสีฟันเนี่ยมันเกาะกับตัวฟันได้ยากขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพการแปรงแห้งก็จะลดลงขั้นที่ 2 คือบีบยาเสร็จไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับ จากนั้นขั้นที่ 3 ก็คือการแปรง อย่างต่อเนื่อง ระยะเวลาเท่าไหร่ดีครับ อย่างน้อยคือ 2-5 นาทีนะครับ เป็นไปได้recommend ที่ 4 นาทีขึ้นไป เพื่อให้ฟลูออไรด์สัมผัสกับในช่องปากเรานานพอและมากพอนะครับขั้นที่ 4 เมื่อเราแปรงเสร็จเรียบร้อย 2-5 นาทีเรียบร้อยแล้ว recommend ที่ประมาณ 4 นาทีขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการบ้วนออกนะครับ บ้วนออกเรา แรก ๆก็คือล้างแปรงเสร็จ หลังจากนั้นบ้วนออก spit อย่างเดียวก็คือถุยทิ้ง ถุยให้มากที่สุด ถุยกี่ครั้งก็ได้ แต่ไม่มีการกลั้วน้ำนะครับ แรกๆอาจจะไม่คุ้นชินมาก เพราะมันยังมีฟองมีอะไร แต่ฟองที่อยู่กักเก็บอยู่ในนั้นแหละครับ คือฟลูออไรด์ชั้นดีที่ทำให้ฟันเราไม่ผุ จำเป็นมาก เพราะฉะนั้นแค่บ้วนทิ้งอย่างเดียวห้ามไปกลั้วน้ำเด็ดขาด แต่ถ้าใครยังไม่ชิน ช่วงแรก ๆ อาจจะพออนุโลมให้ได้ก็คือว่า ให้ใช้ 1 ช้อนชาคือเล็ก ๆ เลยซิปหนึ่งอ่ะคือนิดเดียว เขาบอก มีงานวิจัยว่าบ้วนแค่ไหนที่ฟลูออไรด์จะลดลงแบบน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือประมาณ 1 ช้อนชา 1 จิบปุ๊บแล้วก็ บ้วนทิ้งให้ได้แค่นั้น เพราะว่าเราต้องการ ความเข้มข้นของฟลูออไรด์ที่มากที่สุด ขั้นตอนที่ 5 คือหลังแปรงฟันเสร็จควรงดการกินน้ำ น้ำก็ห้ามกินนะ หรือ กินอะไรเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ฟลูออไรด์เนี่ยมีความเข้มข้นและมีระยะเวลาในการ เกิดประโยชน์ เกิดประสิทธิภาพในช่องปากเรามากพอ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น 5 ขั้นตอนในการที่จะแปรงแห้งครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่หลายคนก็จะสงสัยว่า แล้วฉันควรใช้ปริมาตรคือบีบยาสีฟันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันมีผลต่อความเข้มข้นคือสารมันเยอะมันก็จะเข้มข้นสูงใช่ไหมครับอายุต่างกันช่องปากต่างกันควรบีบแค่ไหนนะครับเขาเลยคอมเมนต์ว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า3ปีก็เล็กเท่าเม็ดถั่วเขียวคือน้อยที่สุดนะครับถ้าเด็กที่ควบคุมการกลืนได้ตั้งแต่3ขวบถึง6ขวบเนี่ยก็บีบแนวขวางของแปรงนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่6ปีขึ้นไปหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็บีบยาสีฟันเนี่ยประมาณครึ่งข้อนิ้วนะครับครึ่งข้อนิ้วก็เท่านี้ ครึ่งข้อนิ้วเท่านี้ นะครับก็ไม่ต้องเต็มแปรงถึงขั้นแบบในโฆษณานะครับในโฆษณาก็เยอะก็ได้ครับแต่มันก็เปลืองนะครับอันนี้คือเป็นขั้นต่ำที่ recommend แต่ในเด็กเนี่ย เราให้ใช้ปริมาตรน้อยเพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า3เนี่ยยังควบคุมการกลืนไม่ดี 3-6 เนี่ยควบคุมการกลืนได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ายาสีฟันที่ได้รับฟลูออไรด์เข้มข้นเนี่ยมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีในเด็กๆนะแต่ในผู้ใหญ่เนี่ยรับไปเถอะเพราะว่า โอกาสที่เราจะแปรงฟันแล้วได้รับพิษจากฟลูออไรด์จนถึงขั้นมีผลใดๆเนี่ยคือเกิดยากมากนะครับเพราะว่ามันจะต้อง กินยาสีฟันกันเป็นหลายสิบหลอดเลยเราถึงจะเริ่มมีพิษจากฟลูออไรด์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแปรงแห้งไม่อันตรายนะครับบีบยาแค่ไหน ต่อให้กลืนไปเนี่ยไม่มีทางเป็นอะไรในผู้ใหญ่แน่นอนแต่ในเด็กอาจจะมีผลบ้างเพราะฉะนั้น ในเด็กควรจะดูแลโดยผู้ปกครองอย่างเคร่งครัดและระมัดระวังนะครับเด็กคนไหนที่ควบคุมการกลืนได้ดีนะครับก็สามารถบีบได้ปริมาตรตามที่บอกหลายคนก็อยากสงสัยว่าการแปรงแห้งเนี่ยมันปลอดภัยจริงไหมคือประเด็นที่1ก็คือมีคนกังวลว่าคือเราแปรงเสร็จปุ๊บแปรงตึ๊ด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 ขี้ฟงขี้ฟันบ้วนไม่ได้นี่ฉันต้องกลืนไปอันตรายไหมคือต้องบอกแบบนี้ว่า คือโดยปกติเนี่ยพวกนี้กลไกร่างกายเราเนี่ยอะไรที่มันกลืนไปเนี่ยร่างกายเรามีระบบจับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้น่ากลัวเลยขี้ฟงขี้ฟันจริงเรากลืนอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวขนาดนั้น ปลอดภัยไว้ใจได้เพราะฉะนั้นคำถามที่1คือถ้าเราแปรงแล้วขี้ฟงขี้ฟันกลืนไปได้ไหมตอบเลยสบายมากไม่มีใครตายเพราะกลืนขี้ฟันตัวเองใช่ไหมครับมันก็จะบอกว่าปลอดภัยแน่นอนการแปรงแห้งปลอดภัยต่อให้แปรงแล้วกลืนขี้ฟันไปก็ แต่บางคนก็คือปลอดภัยแต่ก็ฉันก็รู้สึกว่าแบบไม่ happy พี่หมอก็บอกแบบนี้ว่าถ้าไม่ happy ง่ายกว่านั้นก็คือก่อนที่เราจะแปรงแห้งนะครับ 10-15 นาทีก็เราก็ใช้ไหมขัดฟันทำความสะอาดฟันให้มันสะอาดที่สุดแปรงเต็มที่เลย แล้วก็ทิ้งไว้สักพูดง่ายคือก่อนที่จะมาแปรงแห้งเนี่ย เราแปรงฟันก่อนแปรงปกติเลยเราใช้ไหมขัดฟันด้วยเลยเอาให้สะอาดที่สุด เต็มที่จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีให้ฟันมันกลับมาสู่สภาวะปกติ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเริ่มกระบวนการแปรงแห้งคือเพิ่มขั้นตอนนิดนึงเพื่อให้เราสบายใจขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่หมอบอกเลยว่า การแปรงก่อนและแปรงแห้งเนี่ยมันเพิ่มกระบวนการแต่มันก็ทำให้ ฟันเนี่ยสะอาดขึ้นแล้วก็เปิดผิวฟันเพื่อสามารถรับฟลูออไรด์ได้อย่างเต็มที่ถามว่าดีไหมก็ตอบว่าดีนะครับแต่หลายคนบอกว่าฉันรวบรัดได้ไหมเอาง่ายๆแล้วแบบจบๆก็แปรงแห้งเลยครับไม่ต้องมีกระบวนการก่อนก็ได้แต่ว่าก็อาจจะบางคนก็อาจจะรู้สึกฉันต้องกลืนขี้ฟันไหมไม่ต้องกังวลเพราะอันนั้นสบายมากนะครับอันนี้คือข้อที่1หลายคนสงสัยต่อว่าแล้วแปรงแห้งเนี่ย บางคนที่เป็นโรคเหงือกเป็นลำมะนาดมีเชื้อโรคในโรคลำมะนาดเนี่ยแปรงแห้งแล้วมันต้องกลืนไปอย่างเงี้ยไอเชื้อโรคที่อยู่ในลำมะนาดบางคนเป็นลำมะนาด แล้วมันจะมีผลไหมแล้วฉันจะต้องกลืนเชื้อโรคที่เป็นลำมะนาดเนี่ยฉันกังวลจังเลยก็ต้องตอบแบบนี้นะครับไอ้พวกเชื้อโรคที่อยู่ใน ลำมะนาดเนี่ยมันเป็นเชื้อ anaerobe เชื้อ anaerobe ก็คือเชื้อที่ เป็น สามารถออกคือ anaerobe คือไม่ใช้ออกซิเจนในการแบบ คือเขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยต้องเป็นสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนเชื้อโรคลำมะนาดคือเชื้อแบบนั้นเพราะฉะนั้น หลายคนที่เป็นลำมะนาดกังวลว่าแปรงแห้งแล้วต้องอย่างนั้นอย่างนี้เชื้อโรคที่ลงจากลำมะนาดเนี่ยจะกลืนไปแล้วจะอันตรายไหมก็ต้องบอกว่า ในกระเพาะเราเนี่ยมันมีกรดมีทางเดินจับเชื้อโรคยังไม่ต้องกังวลและยิ่งสำคัญคือเชื้อ anaerobe ในเชื้อลำมะนาดอะครับที่เป็น anaerobe เนี่ย พูดง่ายๆคือเชื้อเหล่านี้เหมือนจะรุนแรงนะมันทำร้ายเหงือกทำร้ายกระดูกมากเลยแต่พอมันเจออากาศปุ๊บมันตายเลยนั่นหมายความว่าเราแปรงแห้งเนี่ย ถ้าเชื้อโดนอากาศปุ๊บก็ตายแล้วมันจริงๆ คนเป็นลำมะนาดก็ไม่ต้องกังวลว่าแปรงแห้งแล้วจะส่งผลใดๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายก็คือในการแปรงแห้งเนี่ยแล้วฉันจะแปรงตอนไหนดีที่สุดก็ต้องตอบแบบนี้ว่า แปรงเช้าหรือเย็นก็ได้ได้หมดเลยแต่กลางวันด้วยก็ได้แต่หลังจากนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือเราแปรงเสร็จเราควรมีเวลาให้กับ เจ้าฟลูออไรด์อยู่ในช่องปากเราได้อย่างน้อยๆคือครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วละ การแปรงแห้งเนี่ยมันจะไม่สามารถไม่ใช่แปรงเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้หูก็ฟันดีเลยเปล่านะครับพวกนี้มันคือการสะสมแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเราเป็น routine เพื่อให้ฟันเราเนี่ย ได้รับฟลูออไรด์อย่างต่อเนื่อง take คือได้รับฟลูออไรด์ระยะน้อยๆแต่ยาวๆยาวทั้งเวลาแล้วก็ระยะเป็นเดือนเป็นปีจะทำให้ฟันเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับก็ต้องบอกต่อไว้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแปรงช่วงไหนก็ได้แต่ขอให้เราสะดวกแล้วก็มีเวลาอย่างน้อยๆคือประมาณครึ่งชั่วโมงหลังการแปรงแห้งเนี่ยที่จะไม่ดื่มน้ำไม่กินอะไรเพื่อให้ประสิทธิภาพประโยชน์ของฟลูออไรด์เนี่ยอยู่ในช่องปากของเราเนี่ยได้ยาวนานที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุดครับสุดท้ายนะครับเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแปรงแบบเดิมที่มีน้ำกลั้วน้ำหรือจะเป็นการแปรงแห้งก็แล้วแต่เนี่ยส่วนตัวพี่หมอมองว่าทั้งสองอย่างเนี่ยคือการ สร้างสุขอนามัยที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามไม่มีผิดนะครับแต่จะต่างกันที่ประโยชน์สูงสุดที่เราได้รับต่างหากการแปรงฟันปกติก็ดีถ้าเราแปรงถูกต้องแปรงแห้งก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราแปรงแห้งแล้วเราแปรงแบบผิดวิธีฟันเราก็สึกได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือความเข้าใจในวิธีการแปรงหรือว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นทั้งคู่เป็นเรื่องดีหมดนะครับอยู่ที่เราเนี่ยเลือกว่าเราจะได้รับประโยชน์จากอะไรแน่นอนนะครับการแปรงแห้งเนี่ยนอกจากการแปรงแห้งเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความสะอาดแล้วนะครับมันยังช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากฟลูออไรด์มากขึ้นด้วยนะครับทำให้ที่พี่หมอกำลังพยายามอธิบายเนี่ยก็จะบอกก่อนว่า ปริมาณฟลูออไรด์ที่หลงเหลืออยู่ในช่องปากเราหลังการแปรงแห้งเนี่ยมันจะทำให้เราฟันผุยากขึ้นในบางเคสมีรายงานการวิจัยมานานมากแล้วคือฟันผุแบบเริ่มต้นที่เป็นคราบขาวๆเล็กๆคือมันเริ่มผุถ้าได้รับฟลูออไรด์อย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันคือการแปรงแห้งเนี่ยทำให้รอยผุเบื้องต้นเหล่านั้นเนี่ยหายได้เราไม่ต้องอุดฟันนะนั่นหมายความว่าการแปรงมันไม่ใช่แค่การแปรงฟันอีกต่อไปมันคือเราสามารถซ่อมฟันที่ผุเริ่มต้นได้ด้วยนั่นคือเป็นการแบบเกิดประโยชน์สูงสุดของการแปรงฟันแบบแห้งครับและเมื่อสุขภาพฟันเราดีเราผุเริ่มต้นเราสามารถซ่อมฟันได้ด้วยตัวเองก็จะทำให้ฟันเราเนี่ยแข็งแรงเชื่อไหมครับว่าฟันที่ผุเริ่มต้นแล้วได้รับการแปรงแห้งหรือรับฟลูออไรด์ที่อย่างต่อเนื่องจะทำให้ฟันนั้นเปลี่ยนจากแคลเซียมนะครับเป็นแคลเซียม ผลึกที่มันมีฟลูออไรด์ผสมอยู่นะครับทำให้พูดง่ายๆคือฟันที่เคยผุมาแล้วแปรงแห้งแล้วฟลูออไรด์เข้มข้นเหล่านี้ กลาย พื้นผิวที่เคยผุเนี่ยจะแข็งแรงกว่าปกติด้วยนะเพราะว่าฟลูออไรด์ไปทำให้โครงสร้างของเคลือบฟันเนี่ยมันแข็งแรงกว่าเดิมนั่นหมายความว่าการแปรงแห้งเนี่ยจะทำให้ฟันเราแข็งแรงขึ้นและเราจะมีฟันที่ดีๆอยู่กับเรานานๆนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พี่หมออยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับแต่แน่นอนมันก็อาจจะต้องแลกมากับการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายคนอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยแล้วฉันแปรงธรรมดาฉันไปเคลือบฟลูออไรด์กับคุณหมอทุก6เดือนได้ไหมก็ต้องตอบแบบนี้คือมันก็ได้เพียงแต่ว่าการได้รับฟลูออไรด์ที่ระยะ เขาเรียกว่าความเข้มข้นน้อยๆแต่แบบต่อเนื่องเนี่ยเมื่อเทียบกับการไปเคลือบฟลูออไรด์ทุก6เดือน งานวิจัยบอกชัดเจนมากว่าการได้รับฟลูออไรด์น้อยๆแต่ต่อเนื่องคือการแปรงแห้งเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าการที่เราจะแปรงฟันแล้วบ้วนปากปกติแล้วไปคาดหวังให้คุณหมอเคลือบฟันให้เราทุก6เดือน แน่นอนครับหลายมันอาจจะผิดกับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไปหาหมอฟันดีกว่าไปเคลือบฟลูออไรด์ต้องตอบแบบนี้ถ้าเราแปรงแห้งการเคลือบฟลูออไรด์ก็อาจจะไม่จำเป็นกับเราทำให้เราประหยัดขึ้นเห็นไหมครับเทปนี้พี่หมออยากจะฝากเลยว่า ความรู้ดีๆในห้องทำฟันเนี่ยการทำฟันมันไม่แพงถ้าเราเข้าใจมัน ถ้าเราเปลี่ยนจากการแค่แปรงธรรมดาเป็นแปรงแห้ง ทุกวันนี้ใครได้ดูเทปนี้เสร็จปุ๊บคือถ้าเราแปรงแห้งแล้วเราแปรงดีด้วยนะครับ เราแทบจะไม่ต้องไปแบบเคลือบฟลูออไรด์เลย ไปหาคุณหมอฟันเพื่อเช็คฟัน ขูดหินปูนขัดฟันเล็กน้อย แต่ไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อเคลือบฟลูออไรด์เลย นั่นเป็นสิ่งที่พี่หมอแบบอยากจะให้เกิดขึ้นในคนไข้หมู่มาก จึงแบบพยายามทำช่องเพื่อให้ความรู้เนี่ย แปลสารยากๆ เกี่ยวกับทำฟันเรื่องน่ากลัวให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ ให้คนไม่กลัวการทำฟัน นี่คือความตั้งใจที่หมอแบบพยายามทำช่อง แล้วพยายามหาข้อมูล research เยอะมากก่อนจะมาพูด เพราะว่าหลายคนพยายามพูดเกี่ยวกับการแปรงแห้งเกี่ยวกับข้อมูลการทำฟันซึ่งมันยากพยายามย่อยมาให้ เพื่อนๆนะครับ ที่ดูช่องเรา ได้เข้าใจง่าย ๆครับนะครับ สุดท้ายนะครับจบแล้ว หลายคนก็อยากฝากนะครับ ดูเสร็จ พรุ่งนี้เลยนะครับ เริ่มการแปรงแห้ง 5 ขั้นตอนนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ 1 2 3 4 5ทำอะไรบ้างคลิปนี้จบแล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชค ฝาก กดไลค์กด Subscribe ใน Facebook ในช่อง YouTube ให้เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ